ครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้เอาแก๊สกระป๋องฉีดพ่นเข้าไปใส่ชุดลูกปืน หรือว่าตลับลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงของโนวาคันนี้นะครับเพื่อนๆด้วยความหวังว่านะครับจะทำให้นะครับตลับลูกปืนเกิดการหดตัวแล้วก็วางลงไปในเบ้าลูกปืนได้นะครับ แต่นะครับที่ทดลองทำแล้วไม่สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็จะยังคงเป็นนะครับขั้นตอนของการประกอบเครื่องประกอบลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ประกอบ อ่าใส่ซีลข้อเหวี่ยงข้างขวานะครับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะครับ ในเมื่อนะครับเรานะครับใช้ แก๊สกระป๋องฉีดไปที่ลูกปืนแล้วไม่ได้ผลสุดท้ายนะครับในการประกอบ ในการประกอบเครื่องนะครับ ครั้งนี้ก็ยังคงหนีไม่พ้นนะครับ ค้อนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอ้าวนะครับเพื่อนๆค้อนก็ค้อนนะครับ ทีนี้มาเริ่มทำการประกอบนะครับเพื่อนๆ นะครับ ในการประกอบของเรานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผมฝากนิดนึงนะครับเพื่อนๆผมจะพูดย้ำๆเลยนะลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับข้างขวา นะครับลูกปืนข้อเหวี่ยงข้างขวาของรถตระกูลโนวา มีแยกนะครับ แยกยังไง แยกรุ่นสี่เกียร์กับรุ่นห้าเกียร์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับสี่เกียร์กับห้าเกียร์นะครับเพื่อนๆนะครับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับของ ตัวสี่เกียร์จะเป็นเพลาข้อเหวี่ยงใหญ่นะครับเพื่อนๆข้างขวานะเพลาข้อเหวี่ยงใหญ่นะสี่เกียร์เพราะว่าต้องรับน้ำหนักชุดคลัตช์ก้อนนะครับเพื่อนๆนะครับแต่เป็นตัวห้าเกียร์จะเป็นเพลาข้อเหวี่ยงเล็กนะครับเพื่อนๆดังนั้นเวลาเพื่อนๆไปซื้อลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับให้ถือตัวอย่างไปด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีกล่องเขียนเบอร์หนึ่งนะครับ แต่เอามาแล้วใส่ไม่ได้ผมเคยเจอนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะหกสองทับสองสองกับ บี สองทับสองสองนะครับเพื่อนๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ให้เพื่อนๆสังเกตตัวอักษรที่ลงท้ายนะครับเพื่อนๆตัวอักษรที่ลงท้ายตัวหนึ่งจะลงอ่า จะลง ซี สาม ตัวหนึ่งจะลง X เฉยๆนะครับ ซึ่งนะครับรูในนะครับจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆรูในจะมีเล็กมีใหญ่นะครับ แต่ขอบนอกเท่ากันนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ให้พิจารณาก่อนที่จะ ประกอบนะครับ เดี๋ยวตีเพลาข้อเหวี่ยงไม่ลงจะทำให้แคร้งเครื่องแตกนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราใช้ค้อนนะครับ ตีลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบชุดซิลนะครับ ซิลตัวนี้เป็นซิลกันน้ำมันเครื่องไหลเข้ามาในห้องเผาไหม้เรียกว่าซิลโรตารี่ หรือว่าซิลเพลาข้อเหวี่ยงข้างขวานะ ทุกครั้งที่เราทำการผ่าเครื่องนะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนซิลตัวนี้เด้อ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับเกิดว่าน้ำมันเครื่องไหลเข้าห้องเผาไหม้ทีนี้รถจะรถจะควันเยอะแล้วก็หัวเทียนจะบอดนะครับ อ่ารถควันเยอะหัวเทียนบอดไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับเผาไหม้ไม่หมดทำให้ถ้อยเสียตันไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับทุกครั้งที่เราทำการผ่าเครื่องนะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนซิลข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับเพื่อนใช้ซิลยี่ห้อดีๆนิ่มๆหน่อยนะจะได้อายุการใช้งานจะได้นานๆนะครับบ่แม่นว่าเอามาใส่เดือนสองเดือนแล้ว ซิลแข็งเจดีบ่เอาเด้พี่น้องนะครับ หลังจากที่นะครับเรานะครับได้ทำการตีลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับตีลูกปืนลงไปแล้วก็ตีซิลข้อเหวี่ยงเข้าไปก็อย่าลืมเอาจระบีทานะครับหน้าซิลด้วยแล้วกันนะครับอ่าหน้าซิลตรงที่อ่าจะ สวมอ่าสวมเพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปนะครับเพื่อว่าเวลาเราดันเพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปมันจะได้ลื่นนะครับเพื่อป้องกันซิลปลิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับทีนี้เราก็เอาเพลาข้อเหวี่ยงมาสวมนะ ในส่วนแข้งอีกฝั่งหนึ่งเราก็ตอกลูกปืนเข้าไปเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับก็นะครับมาถึงเทคนิคแล้วก็วิธีการตีลูกตีเพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปในแคร้งเครื่องนะครับเพื่อนๆแม่เดี๋ยวก็มีคนบอกว่าตีแบบนี้ไม่กลัวช้ำหรอนะครับอ่ะนะครับไม่ช้ำหรอกนะครับเพื่อนๆถ้าเรา นะครับตีให้ถูกวิธีนะครับเพื่อนๆนะครับวิธีการตีเพลาข้อเหวี่ยงเข้านะครับเพื่อนๆนะครับให้ตีตัดอ่าให้ตีนะครับเพลาข้อเหวี่ยงตลับล่างนะครับหรือว่าตีตับเป็ดท่อนล่างนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าไปใช้แป๊บสวมข้างบนแล้วตีนะ เพราะว่าถ้าเราใช้แป๊บสวมบนตีนะครับเพลาข้อเหวี่ยงมันจะคดมันจะเสียศูนย์นะ ให้ตีตับเป็ดท่อนล่างนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้นะครับก็ มาถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับเราจะใส่ประเก็นนะครับ อ่าใครนะครับใครจะทากาวก็ไม่ว่าใครจะเอาจระบีทาก็ไม่ว่านะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่นะครับถ้ามันเป็นรอยสึก นะครับรอยขีดข่วนเยอะจากการที่เราไปขูดประเก็นเก่าออกนะครับก็ทากาวจะดีกว่านะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับในขั้นตอนของการประกอบเราก็ต้องเช็คด้วยว่าเกียร์เรานะครับเข้าได้ทุกเกียร์หรือไม่นะครับเพื่อนๆกระปุกเกียร์หลุดไหมก้ามปูเกียร์หลุดไหมนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับอ่าไม่ใช่เพลาข้อเหวี่ยงขออภัยนะครับที่แกนราวสเตอร์นะครับที่แกนราวสเตอร์จะมีแหวนอยู่หนึ่งตัวแล้วก็อ่าเพลาเกียร์อีก อ่าตัวที่อยู่ข้างกันก็จะมีแหวนอยู่ข้างนอกหนึ่งตัวด้วยนะครับดังนั้นนี่แหวนตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับราวสเตอร์แล้วก็นี่ราวเกียร์อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีแหวนนะครับเพื่อนดังนั้นอย่าลืมใส่เป็นเด็ดขาดนะ ถ้าขืนว่าลืมไปนะครับเพลามันจะเลื่อนซ้ายอ่าเฟืองเกียร์มันจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับเดี๋ยวเข้าเกียร์ไม่สุดเดี๋ยวเกียร์หลุดนะครับ อ่านะครับทีนี้นะครับก็จะเข้ามาถึงขั้นตอนของการประกบอ่า แคร้งตัวบนนะครับ ในขั้นตอนของการประกบแคร้งตัวบนนะครับ เดี๋ยวประกบให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะชี้เป้าว่าเราต้องทำอะไรกับแคร้งอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นการสาธิตประกบการประกบแคร้งลงไปนี่นะครับ หลังจากนั้น นะครับ เราก็จะประกบแคร้งลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนของการประกบแคร้งมันจะมีปัญหาอยู่หนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆ ปัญหาที่เจอนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวชี้เป้านะ นี่นะครับ กระปุกไฟเกียร์นะครับ กระปุกไฟเกียร์ถ้าเราใส่ลงไปแล้วนะครับ มันไม่อยู่ในตำแหน่งนะครับเพื่อนๆกระปุกไฟเกียร์จะหักนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้คลายน็อตแล้วก็งัดกระปุกไฟเกียร์ออกมาก่อนเด้อนะครับ ในตระกูล Honda เด้อ นะครับ อันนี้อันตรายจริงๆ เคยตีตีแล้วไม่ลงตีไปตีมากระปุกไฟไฟเกียร์หักนะครับเพื่อนๆไฟเกียร์ไม่ขึ้นงานเข้าเลยนะครับ ทีนี้ก็นะครับเป็นขั้นตอนของการเคาะ นะครับ ประกบแข้งลงแล้ว เวลาเคาะก็ พยายามเคาะในจุดที่หนาๆสักนิดนึง แล้วก็เวลาประกอบอ่าเวลาเคาะลงนะครับ พยายามเคาะลงในส่วนที่ใกล้ๆเพลาข้อเหวี่ยงก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะได้เข้าง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับ มันติดอยู่ตรงที่เพลาข้อเหวี่ยงนี่แหละนะครับ ติดเบ้าลูกปืนนี่แหละนะครับ สาเหตุที่มันเข้ายากนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ติดอะไรหรอก นะครับ ดังนั้นก็พยายามเคาะฝั่งนี้เยอะๆก็แล้วกันนะครับ เคาะ รอบๆเพลาข้อเหวี่ยงไปก่อนนะครับเพื่อนๆนี่เคาะไล่ๆแถวๆเพลาข้อเหวี่ยงค่อยไปเคาะฝั่งตรงข้ามนะ นี่นะครับเพื่อนๆ เวลาเคาะลงไปเราก็ต้องส่องดูด้วยนะครับ ว่าประเก็นหลุดจากบูชอ่าบูชนำศูนย์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางทีเคาะไปเคาะมาประเก็นหลุดจากบูชนำศูนย์ทีนี้นะครับ เวลาอ่าแคร้งมันประกบลงมาประเก็นขาดก็มีนะครับเพื่อนๆดังนั้นอย่าพลาดนะครับ ประเก็นอาจจะหลุดจากบูชนำศูนย์ก็ได้ แล้วก็นะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าแคร้งของเรานะครับ ลงเสมอกันไหมทั้งด้านหัวด้านท้ายนะครับเพื่อน ต่อมาก็เป็นขั้นตอนของการใส่น็อตหรือว่าขันน็อตนะครับเพื่อนๆ เวลาขันน็อตแนะนำให้ขันโดยรอบเพลาข้อเหวี่ยงก่อนนะครับเพื่อนอัดน็อตแถวแถวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ รอบเพลาข้อเหวี่ยงลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ขันน็อตไปด้วยหมุนไปด้วย ขันน็อตไปด้วยหมุนเพลาข้อเหวี่ยงไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นการตรวจเช็คว่าเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เวลาเราอัดน็อตลงไปเพลาข้อเหวี่ยงยังคงหมุนได้นะครับเพื่อนๆอาจจะหมุนฝืดหน่อยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ว่าประกบแข้งลงไปแล้วทำไมเพลาข้อเหวี่ยง อ่าหมุน ไม่ได้หรือว่าหมุนฝืดเดี๋ยวมาว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนแต่ตอนนี้คำแนะนำก็คือให้ขัน รอบๆเพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปก่อนเพื่อเป็นการดูดนะครับ ดูดแคร้ง นะครับ ดูดแคร้งเข้านั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านะครับ เพราะว่าจุดที่นะครับมันจะเข้ายากก็คือลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ บางทีลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยง นะครับอ่าลูกปืนกับแขนเพลาข้อเหวี่ยงเข้าไม่สุดนะครับ บางทีนะครับเบ้าลูกปืนนะครับอ่าเบ้าลูกปืนมันฟิตนะครับ มันก็จะเข้ายากนะครับเพื่อนดังนั้นก็นี่แหละนะครับคำแนะนำก็คือให้ขัน ให้ขันแถวแถวเพลาข้อเหวี่ยงเข้าก่อน หรือบางเคสก็ใช้ ลักษณะการใช้ไม้รองตีกระทุ้งเข้าไปแล้วก็ขันน็อตดูดเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็อ่ะนะครับแล้วแต่สูตรนะทีนี้นะครับหลังจากที่เราขันน็อตเพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้วนะครับ เราก็เช็คอีกรอบหนึ่งถ้าฝืดๆอย่างนี้ นะครับ ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำแก้การแก้ไขกรณีที่ฝืดๆแบบนี้นะครับ แต่กรณีที่หมุนไม่ได้นะครับอันนั้นเพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณาเรื่องลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงกับเบ้า อ่ากับเบ้าลูกปืนแล้วล่ะนะครับ หรือว่าลูกปืนข้อเหวี่ยงกับแขนอาจจะมีปัญหานะครับเพื่อนๆบางทีไปพอกเพลาพอกอะไรมาเพลาคดนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้นะครับที่ว่าฝืดๆให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าระหว่างเพลาข้อเหวี่ยงกับแคร้งด้านซ้ายกับด้านขวามันจะมีช่องว่างอยู่นะครับ มันจะชิดข้างใดข้างหนึ่งนั่นแหละนะครับเพื่อนๆปัญหาที่มันฝืดนะครับ อ่าตอนนี้นะครับมันชิดฝั่งขวานะครับเพื่อนๆ นะครับอ่าข้อเหวี่ยงชิดฝั่งขวานะ วิธีการแก้ไขก็คือเอียงเครื่องลงลักษณะแบบนี้นอนเครื่องลงแล้วก็เอาไม้รองเพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็ค้อนตีลงไปเลยนะครับเพื่อนๆตีลงไปแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆอ่านะครับพอเราตีปั๊บ ก็จะเกิดช่องว่างขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ พอเราตีลงไปพอข้อเหวี่ยงหมุนได้ราบเรียบเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆอันเนื่องมาจากนะครับแขนข้อเหวี่ยงข้างหนึ่งเข้าไม่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่า อีกฝั่งหนึ่งมันเบียดกับแคร้งนะครับเพื่อนๆก็เลยจำเป็นต้องเคาะนะครับให้อยู่กึ่งกลางนะครับนี่ตอนนี้มันกึ่งกลางแล้วทั้งสองข้างแล้วนะครับเพื่อนๆมีระยะห่างที่เท่ากันแล้วนะครับลื่นด้วยนะครับเพื่อนๆแม้จะให้ลื่นเหมือนรถที่ใช้งานมาแล้วก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็มีฝืดซีลบ้างแหละ นะครับฝืดซีลฝืดลูกปืนครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆก็ฝาก YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกด้วยนะครับช่องหลักครับเพื่อนๆ